จะเดินตรงนี้ใช่ป่ะ
ครับ
ตรงนี้อ่ะ
ครับผม
ตรงไหนแดงๆตรงนี้อ่ะ
ขึ้นไปครับ
ตรงนี้อ่ะ
ในป่าแล้วครับผมครับ
เนี่ยเข้าไปในป่า
แล้วก็จะมีทางสีแดงๆนะครับผม
แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้แล้วก็ทาง
แล้วก็ไปแล้วนะครับ
อ๋อ ทางสีแดงแล้วก็เดินเดินขึ้นไป แล้วตรงไหนอีก
แล้วก็เข้าบนนะครับผมตอนนี้ไม่เห็นแล้วครับ
เนี่ยเหรอ เอ๊ะโผล่ตรงนี้ป่ะ
ครับผมตอนนั้นครับ
ตรงนี้พอป่ะหรือเดินหรือข้ามลูกนี้ไปอีก
ลงตรงข้ามไปทางขวามือครับ
อ๋อ ไปทางนี้ ข้างหลังก็คือหลังเขานี้
ขวามือขวามือ
ขวามือ อ๋อ ด้านโน้น ด้านโน้น
ครับครับ ครับขวามือ
ข้างนี้แล้วก็ข้างนี้ใช่ไหม
ครับครับ
อ่ะ เอาวะ พรุ่งนี้2 กิโล มันก็เดินไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม ไหวอยู่ 2 กิโล ตี 5อ่ะ ไปไหนต่อ อันนี้คือหมู่บ้านลุกข้าวหลาม มันมีลานฮอใช่ไหมลานฮอหนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ ห้า ห้าลานฮอ กว้างนะ นี่เหมาะกับการดูดาวมากเลยดูดิ เนี่ย ดูดิ ฟ้าเปิดมากเลยอะ ปิ้งย่างหมูกระทะ ตรงนี้เลย อุ๊ยตรงนี้วิวดีนะ นี่ถ้ากางเต็นท์ก็โอเคเลยนะเนี่ย เอาละแค่นี้ก่อน